สวัสดีครับ พามาชมคอลเลคชันรุ่น Two Square แล้วก็รุ่น Two นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูนะครับว่า นาฬิกา automatic นะรุ่นที่ผมใช้งานอยู่นะครับ คือรุ่นนี้ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เกลียว hairspring เต็มนะครับ ผมว่า ผมไม่ได้ขึ้นลานนะครับ แต่ว่าผมใส่บนข้อมือ เห็นกระปุกลานตรงใต้คำว่าโลโก้เดี๋ยวให้นะครับใต้โลโก้ Rado ไหมครับ ตรงนี้คือลานเต็มนะครับ ใส่บนข้อมือแล้วก็มีการเคลื่อนไหว อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือการเดินผมเดินตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าผมอยู่หน้าร้านนะครับ ที่ช็อป Rado Central World ส่วนเรือนนี้ผมไว้ในตู้ยังไม่มีการขึ้นลานนะครับ แล้วก็ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ ตรงเลข 5 นาฬิกานะครับ หรือว่า 17 นาฬิกา กระปุกลานที่เป็นเกลียวสปริงนะครับ เดี๋ยวเห็นชัดๆไหมครับ ยังไม่มีการขึ้นลานเลย ผมจะให้ดูว่าต้องขึ้นลานกี่รอบนะครับ หมุนขึ้นกี่รอบกระปุกลานถึงจะเต็ม ถ้าลานเต็มก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวลองนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 7 48 49 50อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วครับ ถ้าหมุนอีกนิดนึงก็จะตึงแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่ฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเต็มแล้ว50 รอบ แต่ถ้าเราใช้งานจริงๆครับ เหมือนของผมนะผมใช้งาน ไม่ได้ขึ้นลานมือเลยนะครับ แต่ว่าใช้ นี่ครับใช้โรเตอร์ในการเคลื่อนไหว ลานก็จะเต็ม เวลาเต็มเสร็จก็จะเป็นการฟรีลานนะครับ กระปุกลานก็ไม่ขยับ ก็จะตึง ถ้าลานเต็มอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหมุนแล้วครับ แต่ถ้าขึ้นลานด้วยมือจริงๆ50 รอบครับเต็มโดยเฉลี่ยนะครับ ก็อาจจะเต็มไม่ถึงกับเต็มมาก ก็ถือว่าที่จริงก็ขึ้นลานผม เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันครับ ขึ้นสัก 30 รอบ 40 รอบก็พอประมาณนี้ครับ เรือนที่เห็นอยู่นี้นะครับเรือนสีขาวราคาอยู่ที่ 85,600 บาทนะครับไซส์ 40 มิล ส่วนเรือนที่ผมใช้อยู่นะครับนาฬิกาเรือนนี้ ไซส์อยู่ที่ 38 มิลครับ ก็มีวางขายอยู่หน้าร้านนะครับเรือนนี้ Caliber 808 ครับ เป็นเครื่อง Nivachron เช่นเดียวกันส่วนเรือนนี้ Caliber 734 ครับ ต่างกันที่การขัดลวดลายนะครับและก็การวางตัวเครื่องนั่นเอง สนใจก็แวะมาชมได้ที่สาขา Rado Central World ได้เลยนะครับ